สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาประมาณบ่าย 2:30 เป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นพลายพยัคฆ์ทต.พลับพลานารายณ์พิกัดน้ำหนัก 110 ปอนด์ พบกับทางด้านเพชรเอก ส.จิตรประเสริฐ คู่ที่2ก็จะเป็นทางด้านสมิงทองตุลา19พบกับทางด้านหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นยอดบัวงามลัคกี้บันเทิง พบกับทางด้านเดชพิชัยนาวีอันดามัน พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์ และคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ พบกับทางด้านน่ารักสจ.โต้งปราจีนพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นพลายพยัคฆ์มา 110 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนเพชรเอกมา 110.4 ลดไป 0.4 สมิงทองมา 124 ปอนด์เท่าพิกัดหนึ่งภูสิงห์ก็มาเท่ากันครับ 124 ปอนด์เท่าพิกัด ยอดบัวงามมา 113.8 ลดไป 0.8 ส่วนเดชพิชัยมา 113 ปอนด์เท่าพิกัด เพชรน้ำงามมา 126 ปอนด์เท่าพิกัดน่ารักสจ.โต้งปราจีน มา 126 ปอนด์เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นพลายพยัคฆ์ เป็นต่ออยู่ที่ 11-8 พลายพยัคฆ์เป็นต่อ 11-8 สมิงทอง1ภูสิงห์ครับ1ภูสิงห์เป็นต่อ 19 ยอดบัวงามเดชพิชัยเรทเปิดมาใครต่อรอง เพชรน้ำงามกับน่ารักนะเพชรน้ำงามเป็นต่ออยู่ที่ 11-8 นี่คือราคาเรทมวยช่อง7สีประจำวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นพลายพยัคฆ์ เตะไต่รุนแรงรุนนอกได้ตลอดนะครับเตะขาแรง หมัดหนักศอกคม ส่วนทางด้านเพชรเอกนี่เขาในเหนียวหนึบนะครับจากอุบลราชธานี พลายพยัคฆ์นี่เสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าหนักแรงกระดูกดี ส่วนเพชรเอกนี่สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแทงลึกแทงแรง ซ้อมทีมงานผู้จัด เรทเปิดมาให้พลายพยัคฆ์เป็นต่ออยู่ที่ 11-8 หนักแรงรุนน้ำนอกได้ตลอด ส่วนตัวผมนะครับอยากให้ลุ้นตัวรองไปที่เพชรเอก ไฟนี้มาซ้อมทีมงานผู้จัดเข่าในแข็งแกร่ง ถึงจะกระดูกเป็นรองแต่ว่ากระดูกที่ภูทร ดีครับวันนี้น่าติดตามมาก เปิดหัวมาหน้ารองครับเพชรเอก ส.จิตรประเสริฐนักชกจากอุบลราชธานีนะครับ คู่ที่2ครับสมิงทองตุลา19กับทางด้านหนึ่งภูสิงห์ คู่นี้ชกมาแล้ว3ครั้งนะครับสมิงทองชนะครั้งหนึ่ง หนึ่งภูสิงห์ชนะมา2ครั้ง ไฟนี้นั่น สมิงทองเนี่ยมาซ้อมทีมงานผู้จัดนะครับแต่ว่าหยุดไปนานหยุดไป 6-7 เดือนเลย ส่วนหนึ่งภูสิงห์นี่ชกอยู่ตลอดวันนี้ได้ใหญ่ได้สูง ฟอร์มดีกว่าน้ำหนักดีกว่าเรทเปิดมาเป็นต่อแค่19 คู่นี้ทนอันตรายนะครับหนึ่งภูสิงห์หมัดหนักศอกคม รุนแรงทุกลูกส่วนสมิงทองในเขาในเหนียวหนึบ ร่างกายกำลังกลับมาฟิตซ้อมเริ่มดี เขาในแข็งแกร่งเหนียวหนึบเหมือนกันนะครับคู่นี้ทนอันตราย เพราะว่าหนึ่งภูสิงห์ลุ้นน้ำนอกได้แต่ว่าปลาย รองไปอีกตัวครับ รองไปที่สมิงทองตุลา19วันนี้น่ารองมาก คู่ที่3ครับยอดบัวงามลัคกี้บันเทิงครับซ้อมถึงมันผู้จัด หลักเหลี่ยมดีหมุนทีฉลาดรวดเร็วส่วนเดชพิชัยซ้ายเนียนเดินจับเดินทีของทีเขาในแข็งแกร่งมันหนักศอกคม แต่ผมก็ยังมองไปที่หน้าเสือทีมงานผู้จัด ความฉลาดความรวดเร็วของยอดบัวงาม หมุนทีจับทีน่าจะเอาตัวรอดได้ วันนี้ราคาไม่ห่างแต่ว่าน่าติดตามครับยอดบัวงามลัคกี้บันเทิง มาถึงคู่เอกรายการครับ เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรหรือเจ้าเพชรน้ำงามเคเขาใหญ่ตัวนี้หนักแรง แข้งเนียนเตะกันคอเก่งฉลาดถอยตั้งรับดี ส่วนน่ารักเนี่ยจะได้เปรียบตรงส่วนหนา เพชรน้ำงามได้เปรียบส่วนสูง น่ารักนี่เตะต่อยรุนแรงซ้อมเพชรยินดีใช้สีเสื้อของท่านสจ.โต้งปราจีน หมัดหนักศอกคมเตะขารุนแรงแต่ว่าโอ้โห ฟอร์มหลังเนี่ยยังสะกดเข้ามาชนะบ่เป็น ส่วนเพชรน้ำงามนี่ฟอร์มสดคู่นี้ลุ้นนับนอกได้ ใครพลาดเป็นล่วงเป็นหล่นมาดูว่าเพชรน้ำงามจะเตะก้านคอ หรือว่าจะโดนศอกของน่ารัก ต่อยล่วงหล่นโดนศอกแตกล่วงหล่นได้ หรือว่าจะโดนเตะขา มีเดี้ยงมีเจ็บมีอาการ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างส่วนตัวผมนะครับชอบไปที่ น่ารักพอประจักษ์หรือเจ้าน่ารักสจ.โต้งปราจีนวันนี้น่าติดตามครับน่าลงทุนรองมาก สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่เพชรเอกสจิตประเสริฐเข่าแหลมทางเจ็บเด็กคนนี้มีอนาคตไกลด้วยน่าติดตามน่ารองครับดูสองยกไม่ลงไม่หล่น น่ารอง ดูว่าพลายพยัคฆ์ต่อยหมัดล่วงหล่นหรือว่าจะโดนเข่าแทงน้ำนอกได้คู่นี้มีโอกาสน้ำนอกสูงมาก คู่ที่สองรองไปที่สมิงทองตุลา19เข่าในแข็งแกร่งเหนียวหนึบต้นระวังหมัดระวังศอกเดินจับจนดีท้ายๆเบียดผ่านได้คู่ที่3ชอบไปที่ความฉลาดรวดเร็วของยอดบัวงาม ลักกี้บันเทิงทีมงานผู้จัดหน้าเสือดันช่วยน่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆ และเพื่อนรายการวันนี้ชอบไปที่น่ารักพอประจักษ์เตะขาต่อยหมัดฟันศอกลุ้นน้ำนอกได้น่าลงทุนรองครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้า สวัสดีครับ